ของภาษี
อยู่300แต่ยังไม่ได้หักออก10 บาท
อ๋อนี่คือเงินภาษีใช่ไหม
ครับผม
ภาษีเงินอยู่ถามว่าอ่ะเนี่ยผมใส่ไป นะจดเดี๋ยวนะผมหาสมุดมาอีกเล่มนึงเดี๋ยวผมซื้อให้อีกเล่มนึงนะจดไว้ก่อนเดี๋ยวผมหาสมุดเล่มเล็กมาให้ว่า แยกระหว่างภาษีกับเอกคิคุง
อ่า
เขียนตัวเงินใส่เข้าไปว่าเงินเท่าไหร่แล้วก็แต่ละวันเขากินอะไรบอกเขาคือไอ้สองคนเนี่ยมันไม่รู้ว่ามันมีเงินอยู่ที่นี่
อ่า ใช่
นะเสร็จแล้วเนี่ยอยากจะให้บอกว่าภาษีอานมไปกล่องนึง
อืม
สองกล่องอยากจะกินอะไร
อืม อืม
อะไรเงี้ยให้เขาได้กินหน่อยในแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะบางที
อ่า
มันไม่รู้เรื่องว่า
อ่า
อะไรเงี้ยนะมันไม่กล้ามากิน
อืม
ทีเนี้ยของภาษีเนี่ยอยู่ของเก่ามีอยู่300ใช่ไหม
300
300ใส่ไปอีก200นะจดไว้หน่อยของภาษีมี 500
ก็เป็น 500นะนี่นะภาษี500นะ
ภาษียอดเงิน ในบัญชี ตอนนี้ 500เสร็จแล้วของไอ้เอกเนี่ย
โอเค
<coughs> ของเก่าเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่ไม่รู้
ของเอกต้องถามเขา
ของเอกเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่700เท่าไหร่นะ
ของเอกฝากไป500ใช่ไหมล่ะก็ใช้ไปแล้วก็เหลือประมาณ400กว่าบาท
400กว่าบาทอันนี้อีก 1,300
ประมาณ เอกนะ
อ่ะเนี่ยป้า
มาพอดีมาพอดี
ย่าเงินเอกเหลือเท่าไหร่ครับ
เออ
นี่ไงเงินเอกเลยนี่
เดี๋ยวเนี่ยมีเพิ่มมาอีก1,300ป้ายาย่าอยากให้ป้ายาย่าบอกว่าหมายถึงว่าให้มันได้กินหน่อย
ได้โอเค
คือมันเดินผ่านร้านมา
โอเค
แอปซี่ไหมนมไหมอะไรเงี้ย
เออนี่ไง
อยากกินอะไร
นี่ของเอกคุง
นี่ของเอกเหลืออยู่ประมาณเท่าไหร่โอ้เอกเงินเยอะว่ะ
เยอะช่วงหลังที่ไม่ได้ให้เพราะว่ามีคนเขาซื้อให้กิน
ช่วงหลังที่เราไม่ได้ให้เพราะว่ามีของ FC มาให้เยอะเราก็ต้อง
เออ save ไปตรงนี้มา
เอาเงินไว้ save ไว้
1 2 3 4 5 6
600 600
600 630 642 บาท
เหลืออยู่642 บาทครับอีก 1,300ของเจ้าเอกที่คุงเขา
โอเค ครับผม
ครับ FC เขาส่งมาให้เขาดูอยู่
ก็เป็น
ครับผม
ก็เป็นเท่าไหร่
เดี๋ยวมันก็
1,942 บาท
1,900
1 2 3 4 5 6 7 8 9 1,900กับอีก42
ได้กิน เอาตังค์มา
บาทครับผม
ครับได้
นะครับอยู่นี่นะครับ
ครับ
ของเอกคงอยู่ในนี้
ได้ป้าหักในแต่ละวันเลยนะได้ครับได้ถ้าใกล้หมดแล้วบอก
ครับผม นี่นะไปทำเองเลยกินอะไรบ้างรายการนะ
ก็คือนี่นะครับ FC ป้าย่าเวลาน้องมากินอะไรเงี้ยนะครับ
มากิน
นะฮะของเนี่ยที่เราต้องเป็นตัวเงินเพราะว่าเราต้องไปซื้อเข้ามาเหมือนกัน
ครับ ใช่
นะเราไม่ได้รับบริจาคมาของที่เนี้ย
นะครับ นะครับจะเป็นรายการของเขา
นะฮะ อันนี้คือภาษีโอเคอันนี้ของเอก
กินของภาษีนะนี่ของเอกอันนี้ของศักดิ์
ของศักดิ์
ศักดิ์มีสองศักดิ์ศักดิ์ธรรมดากับศักดา นะไล่ไปนี่ของศักดา
โอเคได้
จะมีรายการหมดบอกเขียนบอกหมดว่ามีครับกินอะไรกันบ้างเนาะ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผมนี่ของภาษี
ไม่ต้องห่วงนะป้ายาเขาบริหารจัดการ นะครับ
เรื่องอะไรพูดกันพี่ไปแต่ไม่กูที่ไปมึงเลิกไปเลยปะ
เลือกเลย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 
ผมให้
เอาไปครับ
พี่เยี่ยวแล้วก็ เฮ้ยบอกไม่เอาไม่เอาดิ
เอาไปดิ
ไม่กินอิ่มแล้ว
เอา พูดก่อน
โอ้ไม่เอาแย่งแล้ว
เอกมันไปแล้วนะแล้วนี่ทำไง เอกมันไปแล้วแล้วทำไงขนมวางไว้เงี้ย ก็ต้องเป็นหน้าที่ของติ๊กอีก ทำไงได้คุณผู้ชมชีวิตเราอยู่กับดาราดังเราก็ต้องคอยรับใช้เขา จ้ากินขนมไหมหยิบเอาจ้า
ค่ะ
เดี๋ยวกินขนมอ่ะหยิบเอาเร็วเดี๋ยวหยิบเอา หยิบเอาจ้าหยิบเอา เอาหยิบไหมหยิบเอาเอาหยิบไหมเอาอะไรหยิบเอาไปมาดึงเลยดึงเลยดึงดึงโอเค อ้น ขนมครับเอาหยิบเอาเร็วๆห่อหนึ่งสองห่อขึ้นมาครับพี่อ้นครับ พอยังพอแล้วนะ ตัวเล็กลูกหยิบขนมครับ หยิบเอากินห่อหยิบเอาลูกอยากกินอะไร หยิบขนมเอา พี่หยิบขนมมาเร็ว พอเหรอพอเหรอ หยิบขนมจ้าหยิบขนมจ้า ขนมไหมขนมไหมหยิบเอา
จะเอาอันนี้นี่เหรอคะ โอ้ยมาต้องพวงเลย
ไม่เป็นไร
อ้าวคุณแม่เอาอะไรคะ
ไม่ขนมไหมจ้ะขนม
แบบนี้มันไม่มีแล้วมันหมดแล้วอ๋อเหลืออันนึงอยู่ แม่เอาอันนี้นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ทีมร้องเพลงก่อนผู้ครองผู้ครอง
คำว่าฮักเกิดขึ้นที่ใด
เอาอะไรดีทับทิม
เดี๋ยวให้น้องต่อคิดได้อยู่ ขนมพี่นาครับพี่นาส่งมาให้ FC น้องเจมส์พี่เอาขนมมาฝากโอ้ยหยิบเอาเลยน้องเจมส์อยากได้อันไหน
เอาสีอะไรเอาอันไหนลูก
อึ๊บไหนรู้มีอะไรไหมเอาชิ้นนึงเอาอีกสองชิ้นเลย
เอาเร็วๆสิลูกเอาอะไรก็เอา ดึงแรง
คุณพออยากได้เหรอเอาไหมผมดึงเลยผมเอาดึงเอา
ดึงมันแรงสิลูก
ผมดึงเอาครับ
ดึงแรงดึงหน่อยขอโทษนะดึงทำไมไม่ออก
ดึงช่วยดึงช่วยน้องหน่อย เอาแน่น
อ๋อมันติดกาว อ่ะได้แล้วค่ะ
พอยัง
ขอบคุณครับผม
ลงเข้าไปครับ ครับ
มือออก
หักไปอย่างที่ โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขนมเปล่าเอานะ ลุงขนมไหมเอาเปล่าขอบคุณครับครับลุงหัดไปแหลมทิ้งไว้นะชิ้นสองชิ้นหยิบไป เฮ้ยขนมเปล่า ขนมเปล่า ขนมเปล่า อันนี้ไม่รู้เรื่อง คนนี้ไม่คุยกับใครนะ เอาขนมเปล่าหยิบเลยตามใจชอบเลยทำได้บ้างเอาไปเยอะหน่อยอ่ะ
ขอบคุณค่ะพี่ติ๊ก
ดึงได้เลยจ้ะเอาไปดึงได้เลยจ้ะ
ของอันนี้ไหมอ่ะ
อะไรดึงไปเถอะทำงานเหนื่อยเอาไปเถอะเอาอีกเอาอีก
ขอบคุณมากค่ะ พอแล้วค่ะพี่ไว้ให้น้องๆ
นี่ของเอกมันเอกเลี้ยง
อ๋อ
เอกเลี้ยง
ขอบคุณค่ะ
อ๋อลูกก็ อร่อยตลอดสบาย ขนมไหมแม่หยิบอะไรจ้ะ หยิบให้ลูกด้วย
กินของเอกชัยบ้างเนาะ
ใช่เอกชัยอ่ะ
เอกชัยบอกให้เป็นแฟนคลับเยอะๆนะ
นะ แฟนคลับเยอะ
จ้ามาให้เยอะๆเลยจ้าขอบคุณมากค่ะ
ๆหมดแล้วก็นึกคนที่แบบนู้น
ค่ะ
คุณป้าไหมจ๊ะเอาชิ้นนี้นี่เวเฟอร์จ้ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอไม้คืนขอไม้คืนขอไม้แหลมคืน มาดาลิง
ขอเบ้ายามาให้ขอเบ้า ขอกินบะเป็นยามาให้ ขอกินบะเป็นบ่ยัง ขอกินบะเป็นยังวะ
มากินบอก
เอายังมาลนไปอีนี่
ที่พี่นั่งเลือดออกไม่หยุด
เลือดออกไม่หยุด เดี๋ยว
เรื่องออกมันเยอะแต่เจ้ารอบดิ เดี๋ยวน้ำละ
ยังไงเป็นไร
ลาดเดี๋ยวมันมีที่ก่อนที่พยายามมาหน่อยบอกเนี่ยหัวมันล้มเนี่ยหัวมันถลอก หัวข้าง
อย่าดม ลุงวิไลครับไม่เป็นลุงวิไลอย่าดมอย่าดมอย่าดม
บอกมันดมหรอกมันทำได้แต่ว่ามันกินไอ้นี่ยากินไปเยอะแล้วมันก็แบบมันแบบจุกอะใช่ป่ะเดี๋ยวหัวมันจะล้มเดี๋ยวจะดูให้เอ็กซเรย์
จับมาไหนดิ
ต่อให้นอนหงายก่อน ไหนหงาย
อุ้ย น่ากลัวว่ะ มันล้มเหรอเรียกมันล้มเหรอ
มันล้มหัวมันฟาดพื้นเป็นลม
อุ้ย
ไปมึงไปมึงไม่ต้องมาสารแหน่ไป
แม่งจุกไปเลยอ่ะ
เรื่องมันออกมันเรื่องมันเดามัน
ไปออกไป
ไปเถอะมึงไม่ต้องเสือกเขาจะช่วยมึงอยู่มึงก็มาสารแหน่อีกอะ เสือกทุกเรื่อง
เป็นไงไม่ดีขึ้น
นี่มันเป็นของจริงว่ะนี่ยังแดกเยอะนะ เสียงอะไร
อาจจะเป็น เอาเนี่ย
เดี๋ยวพาหัวอะไรก็ได้
น้ำของลาดเดี๋ยวน้ำใส่ของลาดไป
ที่ตายนะที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ได้ของเงิน
ไม่ได้โปรด
เอาน้ำ
อันนี้ไม่ได้ซ้อมนะอันนี้การจริง
ตอนนี้มันเป็นหัวพวกเป็นเลือด เป็นไงบ้าง ตะลุงที่เป็นคอพอก ล้มแล้วก็อ้วกเป็นเลือด ค่อยดีเท่าไหร่เส้นเลือดฝอยในดวงตาแตกแล้วก็ไอ้แกบอกว่ามันมีลูกอะไรหลุดข้างในหูแกไม่รู้แล้วก็แกก็เดินแล้วเอียงไปข้างนึงเซไปข้าง เดี๋ยวเนี่ยมาละถ้ามาละไม่ไหวก็เดี๋ยวไปนู่น ได้ครับได้ ได้ครับได้
นั่นไม่ได้ไปราชบุรีเลย หมอปลาไปแล้วอดไปราชบุรีเลย ผมจะต้องกลับไปดูแลที่บ้านเพราะว่าวันนี้ พี่ตั้มกลับบ้านนะครับไปส่งสินค้า ที่บ้านแล้วก็กลับไปดูแลบ้าน1 วัน พรุ่งนี้เช้าพี่ตั้มถึงจะกลับมาแล้วก็หมอปลากับพี่น้ำฟ้าแล้วก็ทีมงานบางส่วนเนี่ยเดินทางไปช่วยเหลือ ผู้พิการนะฮะที่จังหวัดราชบุรีเมื่อเช้ามึงสัญญากับหมอปลาแล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยสัญญากับหมอปลาแล้วไม่ใช่เหรอ มึงนี่มึงเห็นหมอปลาเป็นไรเพื่อนเล่นมึงเหรอ หมอปลาเพื่อนเล่นมึงเหรอ แล้วมึงไปรับปากเขาทำไม ฮะ
มึงจะอ้ามแต่ผู้หญิงเขาดูว่าอย่าหรือว่า
เนี่ยมึงไงหน้าดิเมื่อเช้าไปเข้ากองเขาว่าไง
จะไม่ดูแล้วครับ
บอกกับหมอปลาว่าไง
จะไม่ดูครับ
ไงนะ พี่ถามเขาเรียกหมอปลาเพื่อนเล่นมึงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
แล้วทำไม่ได้ไปรับปากไปนั่งหน้ากล้องทำไมเมื่อเช้าเนี่ยนั่งหน้าสลอนไปรับปากเขาทำไม ถ้าทำไม่ได้อย่าไปรับปากเขาไปขัดห้องน้ำเร็วลงโทษเร็วๆ กล้าหาญลงไปนะคนทำถึงคราวน้องทำดีก็ต้องให้กำลังใจน้อง นะถึงคราวน้องทำดีน้องกล้าหาญก็ต้องให้กำลังใจน้องนะ เอาชี้ ไปโอเก่งไหมลงไปช่วยโอหน่อย ลง รับไม่คุณก็รับขยะจากเพื่อนมาสิเขายกไม่ถึง เขายกไม่ถึงคุณก็ไปยื่นมือมาเร็วๆ เออนั่นแหละ ต่อตามภาษีมาช่วยงานมันทำภาษีสั่งไม่ได้ช่วงนี้ภาษีหลุดภาษีหลุดพี่ ภาษีอารมณ์ขึ้นนะแต่แม้แต่ผมภาษียังตกไปเมื่อกี้นะเออ คนอื่นไปไม่ได้คนอื่นภาษีตบหัวคว่ำเลยนะขนาดผมยังโดนเลยไม่มีเสื้อผ้าใส่เหรอ โจกไม่มีเสื้อผ้าใส่เหรอ ฮะ โจกเปลี่ยนเสื้อผ้าเลยอาบน้ำเลยโจก น้ำแบบน้ำเลย
คือมันไม่อาบน้ำมันไม่ลงมา
เออหยุดแถวตรง ไปถือของไปถือของเลยถือของเลย แถวตรงถือของเลยถือของหน้าเดินอาบน้ำ เออ อะไรนะอะไรอะไรอะไร
ผมถือน้องนับอยู่ตอนนั้นปี57
ปี57ทำไม
ทำจนปิ้ว
ปิ้วเลยเหรอ
ที่เนี่ยที่ฝั่งนู้นเนี่ยทำแกนทะลุทำมันแพ้
แพ้เหรอ
พี่อ่านกูแพ้
เหรอเอออาบน้ำอาบน้ำ
เปิดคลิปตรงนั้น
เหรอ เออ
ทำกลาง
กักเลยเหรอ
ปีปุ้ง
ปุ้งอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ จุกจุกจุก เอาไว้บนหลังคาทำไม จบมาเนี่ย แถวตรง รองเท้าไม่มีรองเท้าอ่ะ ฮะ อะไรมีแมวต้องมีโอ ถามว่ารองเท้ามีหรือเปล่าเอ็งตอบมีแมวต้องมีโอ ซื้ออะไร ผมให้ตังค์ผมให้ตังค์ตรง20
น้ำสั่งนะทำไมไหน
ไอ้คน
โอ้อะไรลูกมาหามานี่มานี่
คนนี้ชื่ออะไรอะชื่อโอใช่ไหม
มานี่โอ โออะไรครับ
ขนมห่อ10
ป้าครับขอนมแล้วก็ซอยกล่องไร้ซอยกล่องครับ ที่เหลือจากบ้านครับ
ทุกบาทเขาถึงครับ
ต้องก่อนเนี่ยต้องก่อนได้ไหมต้องก่อนโอเค ถอนลูก
เก็บไว้เก็บไว้
เขาจะอยู่ไม่ไปอะไร
เขาชื่อโอเหรอป้าเขามาจากจังหวัดอะไร
ไม่รู้จังหวัดอะไรนี่เคสของ หมูมั้ง
หมูเป็นพี่เลี้ยงใช่ไหม
ใช่ด้านนู้นครับหมูพี่เลี้ยง
นั่งสารนะป้านะ
ใหม่มาไรนะเอาแค่ไม่อยู่เลย
ไรมากผมกลับบ้านพรุ่งนี้ไปดูของน้องใบอ่อน
ไม่ถูก
น้องใบอ่อนคือเป็นของน้องใบอ่อน
ยกมาเหลือ10 บาทใช่ไหม10 บาทครับ10 บาทนะเดี๋ยวหมดแล้วค่อยมาขอพี่นะแถวตรง ติดไมค์ก่อนดิ
ไม่เอาสบู่ไปถูตัวเลยน้ำก็ไม่อาบน้ำทำไง
ก่อนก่อน ก่อนก่อนก่อน
อะไรวะ
มันเด็กเลยหมอหนึ่งมันเป็นไงเป็นไงการเป็นไงโอ้โหหล่อไหม
แล้วแม่งคืนขึ้นมาเจอภาพ
จุกหล่อ มันเป็นไงเป็นไงเป็นไงมันเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยดิติดไมค์ก่อนติดไมค์ก่อนมันเป็นไงเราไม่ติดอะไรมันเป็นไงเป็นไงอาการเป็นไงอาการเป็นไงอาการเป็นไง เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น ฮะ เกิดอะไรขึ้นกับเองเกิดอะไรขึ้นกับเองเล่าให้ฟังใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนี่ให้ดูหน้าให้ดูหน้าตัวเองให้ดูหน้าตัวเองเดี๋ยวพี่จับกล้องให้ดูนะ เป็นไงหล่อไหม หล่อไหมตัวเองหล่อไหม ทักทายดิอ่านคอมเมนต์ดิอ่านคอมเมนต์เขาว่าไงบอกโคตรอย่างฮาเลยเออบอกจุกฮามากฮะประวัติจุกยังไม่รู้คำนึงนะหมอปลาเรียกผม ครับ อ๋อที่ลงกวนนะ
เดี๋ยวมันวุ่นวายแน่เนี่ย ช่วยติ๊กเอานี่ไปลงคนเลยไอ้เจ้าเนี่ยไปเนี่ยติ๊ก
ไปลงครัว
ไปลงครัว
ถือ เดิน
เอาไปกินลงครัวไปกินลงครัวเลย
ก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม ฮะก๋วยเตี๋ยวอร่อยเปล่า ไปเดินไปลงครัวเดินไปลงครัว เขา ไม่ค่อยดีนะน้องคนนี้เดี๋ยวเขาจะอาละวาดแล้วก็กลัวว่าจะ ทำร้ายแขกที่มาอะไรเงี้ยคือ เดี๋ยวของขึ้นแล้วเดี๋ยว วันนี้ FC มาเยอะก็เลยเดี๋ยวให้เขาไปอยู่ลงเขากินก๋วยเตี๋ยวแล้วนะเขากินข้าวกินอะไรแล้วเขาเดินออกมาแล้วก็เดี๋ยว เขาได้กินก๋วยเตี๋ยวแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวพาน้องไปนั่งที่โรงครัวดีกว่า
แล้วคนเก่ง
มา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 
เร็วเร็วเร็วอ่ะพี่ติ๊ก
จ้ะ
พี่ติ๊กเลย ตี ลงมาป่ะ
ว่ามึงถือมึงถือกล้องมาเดี๋ยวกูเอง
เอาแล้วพี่ติ๊กเอาคาถาที่มีอยู่ทั้งหมดเลย
นามาปะทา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 เอามานามาปะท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 าเอามาก่อนนามาปะทานามาปะทาเดี๋ยวเสื้อเละแล้วเอาเสื้อไปข้างนอกก่อนนามาปะทาหมอปลาช่วยด้วยนามาปะทานามาปะทานามาปะทาท่องคาถาท่องอะไรเนี่ยนามาปะทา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 โอ้โหป้ามีผีจริงปะเนี่ยป้าแรงเยอะจังนามาปะทานามาปะทาโอ้ยผมเป็นศิษย์หมอปลานะนามาปะทานามาปะทากูเห็นหมอปลาท่องหมดเนี่ย แหลมกูเห็นหมอปลาท่องหมดใช้ได้เว้ยเดี๋ยวผมไปท่องตามนามาปะทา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  นามาปะทาโอ้ป้าคนแรงเยอะเลยผมไม่ไหวนามาปะทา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 แล้วนามาปะทาแล้วเออปิดรถปิดรถ
คนนี้ลงง่ายนะ มาด้วยกันนะ
นามาปะทาเป็นไงล่ะคาถาหมอปลาใช้ได้ลองเลยลองเลยลองเลยนามาปะทาโอ้ เอาแล้ว โอ้ป้าแรงเยอะมากเลยขวดใหญ่
ขอใช้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยจ้ะ
จะต้องอาบน้ำ
มียาแก้น้ำกัดเท้านะจริง
ขอใช้หน่อยค่ะไม่ไหวแล้ว
ได้ได้
นั่งจานนี้ก็นั่ง
คือต้องชอบมันหรอกแต่เรื่องเรายั่วประสาทแม่ไอ้
ไม่ได้พกเงินมาค่ะอยู่ที่ตึก
ว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นด่าด่า ผมไม่อยากพูดเลยเริ่มเมาแล้วหวงเมียไปเลย